สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกเช่นเคยนะครับที่กระผมจะได้นำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักนะครับนั่นก็คือ เหรียญมหาโชคนะครับอายุวัฒนมงคลหกสิบสามปีขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รู้จักนะครับก็เป็น อีก เหรียญรุ่นหนึ่งที่มีพิธีการ พุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่นะครับก็คือหนึ่งคืนที่องค์พระธาตุพนมและก็อีกเก้า คืนที่ พระอุโบสถนะครับก็ถือว่าเป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ เลยทีเดียวนะครับก็เลยอยากจะนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รู้จักนะครับที่ เพื่อนๆคนที่เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้ต่อไปเรียนแท้ๆเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็จะนำมา ให้ทุกท่าน ได้รู้จักนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าใน อนาคตข้างหน้านะครับจะมีการ ลอกเลียนแบบเหรียญรุ่นนี้หรือเปล่านะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาวันนี้ผมนำเหรียญที่แท้ขององค์หลวงปู่มาให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับในแต่ละจุดนะครับชมชัดๆขอเชิญทุกท่านรับชมได้ ในลำดับต่อไปครับ นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็จะพิเศษตรงที่องค์หลวงปู่จะจะยิ้มนะครับเป็นองค์หลวงปู่ยิ้มเป็นเหรียญ รุ่นเดียวที่องค์หลวงปู่ยิ้มนะครับ ก็ทางหลังก็ได้เขียนว่าที่ระลึกอายุวัฒนมงคล นะครับสิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นเหรียญมหาโชคด้านหลังเป็น ไก่ชนนะครับแล้วก็เขียนว่าวัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีไก่สองตัวหันหน้าเข้าหากันนะครับก็เป็น เหรียญของ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับขอเชิญทุกท่าน มาชมพร้อมๆกันนะครับพิเศษนะครับองค์นี้ก็คือจะเป็น องค์หลวงปู่ รอยยิ้มนะครับเป็นรอยยิ้มขององค์หลวงปู่นะครับก็ถือว่า สร้างได้สวยนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ โค้ดนะครับโค้ดสำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็น โค้ดคำว่า โชคดีนะครับโค้ดโชคดี นะครับสำหรับเหรียญนี้ นะครับเป็นโค้ดที่เป็นภาษาจีนก็มีโค้ดที่ เฮงหมื่นเรื่องก็มีโค้ดรวยรวยรวยก็มีนะครับสำหรับเหรียญ นี้นะครับก็เป็น โค้ด โคตรโชคดี นะครับเป็นการต่อโค้ดที่ทาง คณะกรรมการจัดสร้าง ตอกเหรียญนี้นะครับเป็น โคตรโชคดีนะครับด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับได้ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ องค์หลวงปู่จะยิ้มนะครับก็ถือว่ามีความ เป็นพิเศษนะครับ สำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญมหาโชคนะครับ มหาโชคก็ถือว่าคมชัด นะครับ มีรูปไก่ชน สองตัวนะครับดูมีมิติ ตัวหนังสือคม นะครับมาดูขอบตัดกันนะครับ ครับนี่ก็คือ ขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับมา เรียนรู้ร่วมกันนะครับบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์การสร้างของ เหรียญมหาโชค ฉลองอายุวัฒนมงคล สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ช่องของเรานะครับ พวกเราก็จะ นำวัตถุมงคลนะครับของหลวง ปู่มหาศิลาสิริจันโทเพื่อเผยแผ่บารมีขององค์หลวงปู่ให้ทุกท่านได้ รับชม เรื่อยๆนะครับว่าแต่ละรุ่น เป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องของเราสำหรับทุกท่านที่ มีคำแนะนำหรือว่ามีคำถามก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ กระผมนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมเรา นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ